ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 วินิซิอุสกองหน้าชาวบราซิเลียนวัย 25 ปี ได้แจ้งต่อเรอัลมาดริดว่าเขาไม่ต้องการจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร ซึ่งจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2027 โดยมีสาเหตุมาจากความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับผู้จัดการทีมชาบี อาลอนโซ ลิเวอร์พูลได้มีการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมกับอองตวนเซเมนโยตัวรุกชาวกาน่าวัย 25 ปีของบอร์นมัธและได้รับทราบถึงค่าฉีกสัญญาของเขาที่จำนวน 65 ล้านปอนด์แล้ว ฟอร์เลียน เพลตเทนเบิร์ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของอัสซาน โอเอดราโอโกกองกลางดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 19 ปีของสโมสรแอร์แบร์ไลป์ซิกแล้วสกายสปอร์ตเยอรมนี คาดว่าสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเข้าคิวแย่งคว้าตัวคอเนอร์เกาลาเกอร์กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีของตรามีแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมนี้หากสโมสรในสเปนตกลงขายหรือปล่อยยืมตัวสกายสปอร์ต มีแนวโน้มว่าแบร์นาโด ซิลวากองกลางชาวโปรตุเกสในวัย 31 ปีจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสัญญาของเขาหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน มาร์เซย์ต้องการเปิดโต๊ะเจรจากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเพื่อจะสัญญาคว้าตัวแมตต์โอไรรี่กองกลางชาวเดนมาร์กวัย 25 ปีมาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงเดือนมกราคมนี้สกายสปอร์ต ยักษ์ใหญ่ยุโรปอย่างเอซีมิลานกำลังวางแผนทาบทามครั้งใหญ่เพื่อคว้าตัวชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 28 ปีของคริสตัลพาเลสมาร่วมทัพทีมทอล์ก ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เข้าร่วมวงกับเรอัลมาดริดในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวดาโยอูปาเมกาโนกองหลังชาวฝรั่งเศสวัย 27 ปีของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งคาดว่าจะกลายเป็นผู้เล่นอิสระเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้สกายสปอร์ตเยอรมนี ชูอาโกเมสกองกลางชาวบราซิลวัย 24 ปีของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมีความกระตือรือร้นจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมทอล์ก เชลซีและอาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกแย่งลายเซ็นโรบินิโอวาสกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 18 ปีของโอลิมปิกมาร์เซย์ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ระหว่าง 20-30 ล้านยูโรประมาณ 17.6 ล้านปอนด์ถึงประมาณ 25.5 ล้านปอนด์คอร์ตออฟไซด์ แอตเลติโกมาดริดกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าชาวอังกฤษวัย 14 ปีของโอลิมปิกมาร์เซยโดยคาดว่านักเตะจะมีมูลค่าประมาณ 70 ล้านปอนด์ฟิชาเคส อาร์เซนอลกำลังติดตามดูฟอร์มของโรดริโก เมนโดซามิดฟิลด์ชาวสเปนวัย 20 ปีของสโมสรเอลเช่ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 17.5 ล้านปอนด์เดอะเทเลกราฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนเสริมทัพโดยการคว้ากองหลังตัวกลางคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ถึงกระนั้นยังคงต้องให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังทีมชาติอังกฤษวัย 32 ปีต่อสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทีมทอล์ก โรม่าแสดงความสนใจจะดึงตัวโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของอองตวนเซเมนโยแข่งทีมชาติกาหน้าวัย 25 ปีของบอร์นมัธจะลดลงเล็กน้อยจาก 65 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนมกราคมนี้และจะลดลงอีกในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่จะไม่มีทางลดต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์เดอะเทเลกราฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการพึ่งพาเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 25 ปีมากเกินไปทำให้เขาอาจพิจารณาเข้าร่วมการแข่งขันกับลิเวอร์พูลเพื่อแย่งชิงตัวเซเมนโยวัย 25 ปีของบอร์นมัธทอล์กสปอร์ต นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ระบุชื่อของแจ็คฮินเชลวูดมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย 20 ปีของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้เดลี่เมล เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเร่งผลักดันให้นิคลาส ฟลูคลุกกองหน้าชาวเยอรมนีวัย 32 ปีย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงเดือนมกราคมและต้องการนำเงินที่ได้จากการขายไปลงทุนกับกองหน้าคนใหม่ 1-2 ราย ฟอเรียน เพลเทนเบิร์ก หนึ่งในตัวเลือกของเวสต์แฮมคือพรอมิส เดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาในวัย 24 ปีเจ้าของส่วนสูง 6 ฟุต 5 นิ้วของสโมสรยูเนียนแซงชิลลัวสซึ่งอาจมีค่าตัวเพียง 17 ล้านปอนด์กิฟต์มีสปอร์ต ซันเดอร์แลนด์และเบรนท์ฟอร์ดต่างให้ความสนใจในการคว้าตัวซานติอาโก คิมิเนสกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกวัย 24 ปีของเอซีมิลาน กาโชเมคาโต เรอัลมาดริดกำลังวางแผนจะใช้เงินซื้อตัวนิโก้ ปาส มิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาในวัย 21 ปี กลับมาจากสโมสรโคโมในช่วงซัมเมอร์หน้า เนื่องจากเงื่อนไขดังกล่าวไม่มีผลบังคับใช้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด มอยส์ผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันต้องการจะรั้งตัวเจมส์ การ์เนอร์มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 24 ปีไว้กับทีมท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอสตันวิลล่าและนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทอล์กสปอร์ต เอซีมิลานต้องการเปิดการเจรจาอีกครั้งกับไมค์เมนยองผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสวัย 30 ปีเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ท่ามกลางความสนใจจากยูเวนตุสและสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหลายทีม กาเซตตาเดลโลสปอร์ต หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่ที่ช่องภาคฟุตบอล